สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างจดหมายเวียนกันนะคะ จดหมายเวียนเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างจดหมายที่มีเนื้อหาเดียวกัน แต่สามารถเปลี่ยนข้อมูลบางส่วนตามรายชื่อผู้รับได้อย่างอัตโนมัตินะคะ เช่น ชื่อ ที่อยู่ เป็นต้น ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยใช้ Microsoft Word ในการใช้ค่ะ และไฟล์ฐานข้อมูลนะคะ จะใช้เป็น Microsoft Excel ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องเตรียมฐานข้อมูลนะคะ ฐานข้อมูลของรายชื่อผู้รับนะคะ ก็คือสร้างไฟล์ Excel เปิดไฟล์ Microsoft Excel นะคะ และสร้างตารางที่มีหัวข้อในคอลัมน์นะคะ เช่น ชื่อ เช่นลำดับ ชื่อ นามสกุล ที่อยู่นะคะ หรืออื่นๆนะคะ อันนี้แล้วแต่ผู้จัดทำเลย ส่วนเราสร้างข้อมูล เราสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะสร้างมาแค่สิบคนนะคะ ถ้า ถ้าของ ถ้าของใครเป็นหนึ่งร้อยคน เราก็สามารถสร้างหนึ่งร้อยคนได้เลยค่ะ อันนี้เราเลือกมาเป็นสิบคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบันทึกไฟล์ Excel บันทึกไฟล์ Excel โดยตั้งชื่อไฟล์และเลือกตำแหน่งที่ต้องการบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้หนูบันทึกไว้แล้ว ส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู เราก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สอง ก็คือการสร้างจดหมายหนึ่งนะคะ ก็คือเปิด Microsoft Word ขึ้นมาค่ะ เป็นเอกสารเปล่าแบบนี้เลย แล้วก็เตรียมเนื้อหาจดหมายนะคะ อันนี้ก็คือได้เตรียมไว้แล้ว อันนี้ให้ทุกคนเตรียมเนื้อหาก่อนนะคะ ว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อันนี้คือเตรียมเนื้อหามาคร่าวๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สาม เริ่ม เริ่มทำจดหมายเวียนนะคะ อันนี้เราจะก๊อปข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะคะ วางลงในนี้ได้เลย นี้เราก็จะมาเปลี่ยนฟอนต์ อันนี้ตกแต่งได้ตาม ได้ถูกหลักเลยนะคะ แล้วหน้าตา เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสร้างจดหมายกันเลย เราจะเลือกเมนูแท็บ แท็บเครื่องมือเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราจะใช้เครื่องมือนี่ค่ะ การส่งจดหมาย ส่วนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำจดหมายค่ะ ให้เราคลิก เริ่มทำจดหมายเวียน ในข้างในก็จะมีจดหมาย ข้อความอีเมล ซองจดหมาย หรืออื่นๆนะคะ ส่วนอันนี้เราจะทำเป็นจดหมายค่ะ เราก็คลิกที่จดหมาย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกผู้รับกันนะคะ อันนี้เราเลือกไอคอนเลือกผู้รับนะคะ ก็จะมีพิมพ์รายชื่อใหม่ หรือใช้รายชื่อที่มีอยู่ อันนี้เราจะใช้รายชื่อที่มีอยู่นะคะ เพื่อสะดวก แล้วก็รวดเร็วต่อการใช้งานนะคะ ใช้รายชื่อที่มีอยู่ก็คือฐานข้อมูลของเราที่เราพิมพ์ไปใน Microsoft Excel นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกแล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่ค่ะ อันนี้เราก็ไปหาได้เลยค่ะว่าเราบันทึกไว้ในไดรฟ์ไหน แล้วก็กดเปิดเลยค่ะ อันนี้นะคะมันก็จะ Microsoft Excel กับ Microsoft Word นะคะ มันก็จะลิงก์กันโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็คลิกตกลงนะคะ อันนี้คือมันก็ทำตามคำสั่งของมันแล้วนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ขั้นตอน ขั้นตอนที่สี่นะคะ แทรกฟิลด์ข้อมูล เราจะแทรกตรงนี้นะคะ ให้เป็นชื่อที่เราจะต้องการส่ง เรามีฐานข้อมูล สิบ คน เราก็จะแทรกไป สิบ คน แต่ทำให้มันเป็นอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ สิบ ใบนะคะ ในการเปลี่ยนชื่อ เราจะลบตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เคเซอร์ให้มันกระพริบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะ ต้องการแทรกข้อมูลจากฐานข้อมูลนะคะ ก็คือเลือกเลือก เลือกไอคอนแทรกเขตข้อมูลภาษานะคะ อันนี้เราคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ มันจะโชว์ลำดับชื่อนามสกุลที่อยู่ เราก็อันนี้เลือกชื่อ แสดงชื่อนะคะ แล้วก็เคาะหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่เดิม แล้วก็นามสกุลนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราจะแสดงผลตัวอย่างนะคะ ว่าเราทำถูกไหม Microsoft Excel กับ Microsoft Word เนี่ย มันลิงก์ให้เราถูกต้องหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับการตรวจสอบข้อมูลนะคะ คลิกที่แสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ คลิกเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยน แล้วมันจะแสดงชื่อที่เราพิมพ์ไปคนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลูกศรที่มันเลื่อนไปตามลำดับนะคะ ทวนให้เรา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติ เรามีสิบคนมันก็จะรันให้เราสิบคนค่ะ เราก็เลื่อนดูเรื่อยๆว่าถูกต้องดีไหม เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูไอคอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสิ้นสุดและผสานค่ะ คลิกอันนี้หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นแก้ไขแต่ละเอกสาร พิมพ์เอกสาร ส่งข้อความทางอีเมล ทางเรานะคะจะใช้เป็นแก้ไขแต่ละเอกสารนะคะ มันจะขึ้นป๊อปอัพถามเรานะคะว่าระเบียนการผสานจะโชว์ทั้งหมดเลย หรือจะเป็นที่เรากำหนดนะคะ อย่างเช่นเรามีสิบชุดใช่ไหมคะ เราจะใช้โชว์แค่คนที่หนึ่งถึงห้าก็จะโชว์แค่ห้าชุดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวก แต่อันนี้ทำมาสิบชุดนะคะ เราก็เลือกไปเลยสิบชุดทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกตกลงนะคะ คลิกตกลง โอเค อ่า มาแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นให้เราสิบชุดนะคะ ถ้าเรามีร้อยชุด มันก็ทำให้เราอัตโนมัติร้อยชุดค่ะ เพียงแค่เราใช้ทริคสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้นะคะ โดยการมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็แค่ดึงข้อมูลจาก Microsoft Excel มาอยู่ใน Microsoft Word นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บันทึกไฟล์ เลือกไฟล์ได้ตาม ตามที่ต้องการที่จะเก็บไปนะคะ ส่วนสุด สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นทริคแนะนำนะคะ ถ้าเราอยากจะเก็บไว้ทำปีถัดไป อย่างเช่น อันนี้ทำปี หกเก้า ใช่ไหมคะ ตัวอย่างอันนี้ทำเป็นล่วงหน้าคือเป็นปี หกเก้า ถ้าอนาคตเราไม่เปลี่ยนแบบฟอร์ม แต่เราจะเปลี่ยนแค่ชื่ออันนี้นะคะ เราจะต้องบันทึกไฟล์ คงไฟล์เดิมอยู่นะคะ ไฟล์ต้นฉบับ เราจะต้องมีไฟล์ต้นฉบับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราจะคงไฟล์ฉบับไว้นะคะ อันนี้ถ้าสมมุติเป็นปีถัดไปหรือปีอื่นๆนะคะ เราจะเป็น อ่ะ สมมุติว่าเป็นปี เจ็ดสิบ เราก็ทำการแก้ไขในไฟล์ปัจจุบัน ไฟล์ที่เป็นต้นฉบับได้เลยนะคะ สองห้าเจ็ดศูนย์ แค่นี้นะคะ เราก็เลือกผู้รับใช้รายชื่อที่มีอยู่ ก็คือจาก Microsoft Excel มาได้เลยนะคะ แค่สร้าง แค่สร้างรายชื่อใหม่ขึ้นมาในปีหน้านะคะ เราก็สามารถเลือกข้อมูลได้มาตามปกติ แต่เราจะใช้เป็นไฟล์ปัจจุบันนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนปี หรือปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะคะ เสร็จสุดเปลี่ยนวันเปลี่ยนวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกผู้รับทำอะไรแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง แทรกชื่อแทรกอะไรนะคะ เราก็แค่กดเสร็จสิ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็คลิกเหมือนเดิมทั้งหมดตกลง หน้าตาเอกสารของเรา สิบ ชุดก็จะเป็นในปี เจ็ดสิบ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นทริคในการง่ายๆนะคะ ที่จะนำไปใช้นะคะ อ่า สรุปการทำจดหมายเวียนนะคะ ในการทำจดหมายเวียนใน Microsoft Microsoft Word นะคะ ช่วยในการส่งจดหมายถึงผู้รับหลายคนนะคะ เป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพ เพียงแค่เตรียมฐานข้อมูลให้เรียบร้อย และทำตามขั้นตอนข้างต้นนะคะ ก็สามารถสร้างจดหมายเวียนที่ดูเป็นมืออาชีพในเวลาอันสั้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ